นะครับสวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้ก็มาดูนะครับลุงมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับลุงมาแล้วนะครับลุงมาแล้วนะครับ นี่ลุงมาแล้วนะครับ นี่นะครับลุงมาถึงบ้านแล้ว เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นี่ครับอ๋อลุงมาเข้ามาบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ
พอลุงมาปุ๊บยูทูบเบอร์ก็
เนี่ยดีใจด้วยนะครับอ่า
มันจะใช้อีก
<laughs> นี่ครับนี่ครับพี่ๆยูทูบเบอร์ก็มาคอยลุงกันนะครับนะหลายๆช่องเลยนะครับ
พี่ๆของเราเต็มหน้าบ้านลุง
<laughs> มากันแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมหนูไม่มีแว็ก
อ่า
ได้บ่ จังสันก็ได้บ่
ยังไงเอ้ยเอ้ยมีโอกาส เอ้ย <laughs> โอ้ยนะครับ
เอ๊ะยังไงเนี่ย
เป็นห่วงหมวดอ๋อห่วงลุงมาป้ามาถึงบ้านยังปลอดภัยแล้ว
ใช่ ตามตามลุงไม่ทัน
ตามไม่ทันแต่มาก่อน
ใช่
ตามลุงไม่ทันแต่มาก่อนไหนไหนไหนขอดูขอดูหน้าอันหล่อเหลาหน่อยดิ ไหนไหนหน้าอันหล่อเหลาโอ้นี่เหรอครับผู้ที่มาที่หลังตามลุงไม่ทันแต่มาก่อนโอ้โห
พี่แอนออกมาแล้วนะผม
นี่นะครับ
เออย่าฮันนี่ออกมาแล้ว
อ่า
ยายฮันนี่ซีกกอกออกมาแล้วนะคะ
เนี่ยครับ
ประมาณตั้งนะคะ ตึงตึงนะคะ
อ่า
หวยหวนออกมาแล้ว
โหนหวยหวยโหนโอ้โห
โหนหวยหวยหวนนะคะ
หวยหวนโหนหวย อ่าขอบคุณนะครับคุณจันทนานะครับคุณจุฬารัตน์นะครับ คุณวรรณาก็ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับนี่นะครับ คุณมายาขอบคุณครับ
หลังมานะครับ
ไม่ได้แวะเลย
มีอะไรเยอะ
โอ้กระเป๋าเดินทางเต็มเลย
เอาบุญมาฝาก
ครับผมนี่นะครับสาธุครับ
แล้วลงมา
ลุงลุงมาแล้ว
ไม่มีอะไรสลายหรอกด้วยนะคะอิ่มบุญอิ่มบุญนะคะ
นี่นะครับ ลุงสวัสดีครับ
อิ่มบุญนะคะ
นี่ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไม่
นี่ใครเอ่อนี่พี่นี่นะครับยูทูบเบอร์มาแล้วนะครับ เอฟ ซี
ไม่มีเราต้องเข้าใกล้คนนะคะมีความสุขนะคะ
นี่ครับลุงก็มาถึงอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ เอฟ ซี
ก็ดีใจกันทุกคนนะคะมาถึงแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยห่วงต้นไม้นะคะดอกไม้ คนมีบุญก็เอาบุญมาฝากนะคะ
เนี่ยคนหวยก็มาอยู่ด้วยคนแล้วเหรอครับ คุณมายา เย่ลุงมาถึงแล้วนะครับคุณเพื่อนคุณพยอมขอบคุณมากนะครับ
รับด้วยเก้าค่ะ
โอ้ยขอ ขอบคุณครับ
มาฝาก สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนพี่แอนไปสู้รบมาเหรอ
ครับผม
อ่านี่นะครับก็
หมดสภาพเลยฮะหมดสภาพ
โอ้ ลุงป้าอ่านี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ เอฟ ซี
แล้วป้าก็หัวฟูเหมือนกัน
ปากกันมาแล้วก็ยิ้มเปื่อยๆมาแถบบัดนี้เนาะ
เออเออป้าสวัสดีครับ ป้า ป้าสวัสดีครับ
นะคะ
นี่นะครับ ป้าก็มาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี
ก็สวัสดีสวัสดีนะคะ
นี่ครับ
อบอุ่นเสมอนะ เอฟ ซี
ลุงก็มาถึงยะบ้านยังลุงป้ามาถึงบ้านยังปลอดภัยแล้วนะครับ
ต้นฮัก
พี่หนึ่งอะตำเมี่ยงเลยพี่หนึ่ง
เจ้าตัวใหญ่นะคะ พี่เน่ง
<laughs> เฮ้ยลบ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  นี่นะครับอ่า ลุงป้าก็เข้ามาถึงบ้านยังปลอดภัยแล้วนะครับ
พี่เน่งบอกกินเป็นไหมหนูนะคะ
อะไรเอ่ยกินอะไรเป็นเป็นครับ กินอะไรครับ กินอะไรเป็น
ตำเมี่ยง
อ่าตำเมี่ยงโอ้ย
ลุงบอกให้พี่เน่งเข้าไปเอาตำเมี่ยงนะคะหนูพี่เน่งรัก
นี่นะครับผม
พี่เน่งจะกินเป็นไหม
ลุงป้ามาถึงบ้านแล้วนะครับ แน่แล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ก็ดีใจนะครับ ที่ลุงป้ามาถึงบ้านนะครับ ลุงป้าก็ดีใจอ่าทุกๆคนก็ดีใจนะครับ ที่ลุงป้ามาถึงบ้านแล้วนะครับ
หน้าบ้านเลยนะครับ
เมื่อกลางวันนี้เงียบเงียบนะ
นี่
เอาบุญก้อนใหญ่มาฝาก ลุงมีอะไรมาฝากขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
โอ้นะคะ มีหน้าล่ะ
ขอบคุณครับ
บุญนะคะ ก็หน้าก็เป็นบุญ
นะครับนี่นะครับลุงก็
ขอบคุณค่ะ
แจกขนมอ่านำบุญมาฝากนะครับนำขนมมามาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ
ค่ะ
ลุงก็นำขนมมามาให้ด้วยมาแจกนะครับ นี่นะครับ คือบุญนะครับที่ได้จากลุงนะครับ
เอานายกลับมานะ
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่นายเสือ
เสือ
<laughs>
ยังยังเออนี่นี่ ลุงลง
ลุงคิดว่า
เสือ มันเยอะอยู่นะ มันเยอะอยู่นะ
ลุงลุง
ได้
ลุงลุงเข้าใจ
เดี๋ยวเราไปกินขนมกันนะคะ
นี่ครับลุงก็นำบุญมาฝากตลอดเลยนะครับ
นายยังไม่ได้ โอ้นายกายไปอีกแล้ว
อืม นี่ครับนี่นะครับผม
ได้นะไปห้อง
นี่นะครับลุงก็นำขนมมาแจกให้กับทุกคนนะครับนะอ่าคนที่ไม่ได้ไปนะครับ
เสือก็ได้แล้วนะคะ ได้หมดทุกคนนะคะ ก็ไปนั่งกินนะคะ
ขนม
อันนี้โตแล้ว
อ๋ออันนี้โตแล้ว
โตแล้วนี่ไม่กินขนม
กินอะไรครับ กินข้าว เอ้ยาหนิงก็ได้นะครับยาหนิงก็ได้นะครับ
กะหรี่นะ ฮะ
โอ้ยังไรแต่บัด
ย่าหนิง
นี่ครับนี่ครับตาชาญก็มารอรับลุงกับป้าด้วยนะครับ
ไม่ได้เหรอ
ไงครับตา เนาะตามามาคอยใครครับเนี่ยตาคอยใครครับ
ไม่ได้ขนม
อ้าวตา
ขนมเขาได้ทุกคน
เอ้ย
ตาตาบอก เบอร์โทร ตาชาญยังไม่ได้
ตาชาญยังไม่ได้ขนมเลยนะครับตาชาญยังไม่ได้ขนมเลยนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี
นะคะ
อืม
จังเดี๋ยวจะไปแกะกินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปถอดกุญแจรถก่อนนะครับ
อ๋อเหรอคะโอ้แฟนสวยนะคะ
บ่เสื่องแนวใดอย่าง
แฟนสวยจัง
นะครับนี่นะครับหลาย ๆ ช่องก็มาคอยลุงคอยป้านะครับ ช่องที่ไม่ได้ไปนะครับ ก็ลุงรอลุงรอป้าอยู่นะครับอ่าจนคอยจนจนลุงป้าเนี่ยครับมาถึงแล้วนะครับ
รอดตายแล้วนะ
นี่นะครับ ทุกคนก็ดีใจมากนะครับ ที่ลุงกับป้านั้นมาถึงนะครับ นี่ครับ ทุกคนดีใจมากเลยนะครับ ที่ลุงป้ามาถึงยังบ้านยังปลอดภัยนะครับนะ
ซ้ำนี่
เหมือน
บ่ท่านได้ขึ้นฮอด
เหมือนวันนั้นนะ
นี่นะครับ
ไปกับลุงพอกลับมาอุ้ยดีใจลุงมาถึงแล้วเอางงเลยไม่ได้ไปกับลุงบอกให้หัว
แม่ว่าสาวมณีกับพี่แอนก็เหมือนแอดชิดวันนั้นเลย
นี่นะครับนี่นะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ
อยู่ขนาดอยู่กับลุงนะคะ
รู้ไหมที่ไหน
เคย
อยากเก็บ
ก็ยังโอ้
อืม
อยากเก็บภาพไว้อยากเก็บภาพ
นี่นะครับ เอฟ ซี
ไม่
หน้าบ้านลุงนี่
ไม่ได้แบบนี้เลยนะ ไม่มี
ไม่มีเลย เงียบเงียบเงียบมาก
เงียบมากที่ลุงกลับนี่แหละ
นี่นะครับ เอฟ ซี
ไม่เราแอบส่องอยู่
แล้วเมื่อคืนน่ะไม่ได้ไลฟ์ด้วยนะหมอลำซิ่งดัง เข้านอนตั้งแต่
เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลือง
ใช่ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ บรรยากาศลุงป้าลุงกับป้ามาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับพี่พี่เน่งพี่เน่งเป็นไงบ้างครับดีใจไหมที่ลุงมาถึง
ดีใจดีใจ
นี่นะครับนี่ครับพี่เน่งก็ดีใจด้วยนะครับ
ส่องทุกช่องส่องทุกช่องอยู่น่ารักใช่เลยโอ้ส่องทุกช่อง
ใช่ใช่ของพี่ชัยด้วยแต่ไม่ได้เป็น
นะครับลุง
เพราะว่า
นี่
เยอะมาก
โอ้
เอ้าเหมือนพ่อเรามา ลุงมาลุงมาพากันเฮ
นี่นะครับลุงก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ตัวเจ้าไหม
ทุกคนก็ดีใจกันนะครับ ที่ลุงกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ
เหมือนสส
โอ้ยสสมาสสมาสสไปไหนนะครับอ่าอ่านะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับกันต่อนะครับบรรยากาศนะครับที่หน้าบ้านลุงป้านะครับนะพี่พี่ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับลุงป้าก็มาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ทุกๆท่าน
ดูแม่คำใสนะทุกคน
ตั้งแต่อันนี้แหละทุ่มกว่าๆนี่แหละไปจนถึงสว่าง
นี่นะครับ
ดื่มน้ำ
นี่ครับก็
ดื่มน้ำ
ลุงก็คึกคืนเอ่อบรรยากาศหน้าบ้านก็คึกคืนนะครับคึกคืนนะครับ หลังจากที่ลุงกับป้ามาถึงบ้านแล้วนะครับ
ดีรับ
อ่านะครับ ลุงกับป้ามาถึงบ้านแล้วก็ทุกคนก็ดีใจนะครับ ทุกคนก็ดีใจมากเลยนะครับ
เออ
เขาก็ไม่ยอมเอาเงินมาให้นะคะ เขาบอกว่าจะเอาไปฝากพ่อผู้ใหญ่โอ้ไม่เอา
นี่ค่ะทุกคนก็น่ารักนะคะ โอเคทริปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ
ถ้างั้นน่ะมัน
นี่ครับคลิปนี้นะ
อย่าลืมกด
โกง
ครับก็
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
คือว่าถ้าเอาไปฝากพ่อผู้ใหญ่ก็ให้พ่อผู้ใหญ่ลำสิไม่ใช่
ขออนุญาตลงคลิปเลยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
ป้าใส่ไม่ลำถ้าโอนเข้ามาป้าคำใสแล้วป้าคำใสจะแต่งขันห้า
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักนะครับ
ก็เคยลำมาแล้วนะคะ ตั้งแต่หกโมง
นี่
ลอยหน้า
จน
ครับผม
ลอยตา
จนถึง จนถึงอันหกโมงเช้านะคะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
เขาพนันว่าห้าหมื่นแต่เขาเอาเงินวางนะคะ
นี่ครับผมอ่าก็คือวันนี้รถแอดชิดมาถึงเป็นคันแรกนะครับ
ก็เรียกชาวบ้านมาเลยนะคะงานศพงานนั้น ป้าคำใส
มากับนุนะครับมา
รำได้จนถึง หกโมงเช้า
ครับผม
ที่ไหนได้เงินไม่พอจ่ายเพราะว่าสัญญาแล้วนะคะ
อืม
เงินไม่พอจ่ายเลยไปจำมอเตอร์ไซค์เลย เลิกกันกับเมียไปเลยค่ะ
เหรอครับโอ้โห
ป้าคำใสแจกเงินสนุกสนานเลยนะคะวันนั้น
โอ้โหนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับโอ้ย
ก็แจกคนละร้อยละร้อยบ้านคุณบุญ แล้วก็ซื้อหมูมากินได้สบายเต้นรำกันอีกค่ะ
สรุป สรุปแล้วไอ้นี่เรื่องจริงหรือว่าฝันไปครับแม่คำใส
จริงค่ะ ป้าคำใสจริง ๆนะคะ เหมือนกับว่ามีอะไรเทียมไม่เหนื่อยนะคะ สีก็สีลาดไปเลยค่ะ ก็ไม่ได้กินน้ำนะคะ จนสว่าง โอ้โหเขา
เสียงออดอ้อน
นี่นะครับนี่ครับ
นับถือป้าคำใสเลย อย่ามาท้านะคะ อย่ามาป่วนนะคะ จริง ๆ นะ
เสียงออดอ้อนเหลือเกินนะคะ
อืม
เออ ก็เขาบอกว่าจะไปฝาก
นี่ แล้วดูลุง ลุงงงมาก
นี่ลำ
ฝันหรือจริง
ถ้าเอามา
นะครับ
เอามาโอนเข้าบัญชีป้าคำใสป้าคำใสลำนะคะ
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับลุงก็เข้าบ้านปิดบ้านแล้วนะครับเอฟ
ป้าคำใสก็เลยบอกว่าไม่กล้า
ซี
สรุปแล้วไม่รู้ว่าป้าคำใส
ถ้าไม่กล้า
เขาง่วงนอน
พูดเรื่องอะไรนะฮะ
ป้าคำใสจะจ้างสองหมื่นป้าคำใสจะจกออกมา
อ๋อลุงง่วงนอนนะครับ
นั่งฟังสวดมนต์หลับ
วางเลย ให้คุณลำและห้ามสี่นะคะ
อืม
ห้ามพัก ห้ามกินน้ำด้วยทำได้ไหม
นี่นะครับลุงก็เข้าบ้านปิดบ้านแล้วนะครับเอฟ
ถ้าทำไม่ได้เลยเงียบค่ะ
ซีทุกๆท่าน ก็คลิปนี้นะครับก็
โอ้โห อย่ามาท้าป้าคำใสเด้อ
โอ้ยสนุกเราไปนู่นน่ะ
อืม
เดี๋ยว
ข้ามฝั่งลาวอยู่นะวันนี้นะ
ขอหาลุงก่อนนะ
จ้ะ
อ๋อ
ข้ามฝั่งลาว
อ้าวลุงภาพไปฝั่งลาว
ก็ก็
ลุงข้ามไปฝั่งลาวด้วย
ถ่ายเอาภาพลุงก่อนเนาะ
ไม่ใช่หรอกลุงบอกให้สนุก
เหลืออีกหน่อยเดียวถึงลาวแล้ววันนี้
อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ลุง
ไหนลุงบอกศรีสะเกษไง จำได้
ลุงบอกลุงบอกว่าสนุกเนี่ยไม่
ไม่มีใครไปถามไงถ้ามีคนไปถามเขาก็บอกว่าติด
ลุงบอกว่าให้ข้ามไปแล้วไปถามเขาว่าศรีสะเกษไหม
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ศรีสะเกษหรอก
อะไร
<laughs>
ลุงบอกสนุกเพื่อให้พวกเราอยากไปด้วยไง
เขาว่าเขมราชเขมราชนี่อยู่ใกล้ฝั่งลาวนะคะ ใช่ไหมลุง
กระติดแม่น้ำคลองแล้วครับ
โอ้เขาบอกว่าเขมราชห่างจากฝั่งนั้นแค่สิบ
อ๋อ
เขมราชก็เชื่อมกับ
กิโล
อำนาจเจริญน่ะเนาะ
ครับเขมราชก็ก็ติดเลยครับ
แป๊บเดียว
เออ
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ติดเลย
ถ้าแม่คำสายไปนะ
ชานุมานอ่ะ
ติด
สามารถลงได้
อำเภอ
ติดแม่น้ำโขงเลย
เลยนะแม่คำใส
ชานุมานดอนตาลชานุมาน
แป๊บเดียว
เที่ยวหน้าป้าคำใสจะไปด้วย
อืมครับ <laughs>
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม
อย่าไม่เอาไม่พูด
ไม่เอาไม่พูดเอา
นั่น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 
ทำไม่ได้อย่าพูดใช่ไหม
นั่นนั่นนั่น จะไปจะไปถามเช้าถามเย็นถาม
อ๋อคุณเน่ง
ไปไป
โอ้
จนล้อจะหมุน
พี่นิ่งพี่นิ่ง
เออ
ไม่ไป
ผม
วันเด็ก
ตอนเช้าผมออกมาถ่ายคลิปแล้วมันโดนแดดไงผม
นั่นแน่
ก็เลย
ไอ้ย่า
นี่
แน่นะ
พอไป
นี่แหละ
ครับ
หลังบ้านหลังบ้านถามบอก
นะก็ว่าอย่าพูดนะคะ
ไปไหม
ไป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 
ไปครับไปไป
ไปไป
เออพอล้อจะ
ที่ไหน
เสียดายเสียดาย
หมุนปุ๊บ ผมไม่ไปแล้วปวดหัว
อ่า
มีแซวนะครับ มีแซวนะครับ พี่เน่งโดนแซวแล้วนะครับ
อะไรครับ
ไม่มีอะไรเลย
มาตรการทางนู้นเข้มงวดทางนี้อีก ทางนู้นใช่ไหม
ครับ
ยิ่งเราไปใกล้ตรงนั้นอ่ะเขายิ่งประกาศแบบมาตรการเขาเข้มงวด สิบข้อบังคับเขาประกาศเข้มเลย
อ้าวแม่คำใสไปจะรับเขาได้ไหมสิบข้อบังคับเลยนะ
ได้ ถ้าไม่ได้ป้าคำใสก็วิ่งขึ้นรถ
ห้ามเดินช้าหนึ่งห้ามเดินช้า
ห้ามเดิน
สองห้ามพูดมาก
ลุงบอกห้ามเดิน
สามห้ามเสียงดัง
ผิดหมด
ไม่แม่คำใสไม่ได้เลย
แม่คำใสไม่ได้เลยนะครับ
ตกตั้งแต่ข้อแรกเลยแม่คำใส
ก็จะฝึกนะคะฝึก
มันไม่ได้แม่คำใสอกแตกตาย
อ๋อ นี่นะครับ
หัวเราะฉันก็จะหัวเราะแบบนี้
รอไทยบ้านนอกอยู่นั่นนี่
รอไทยบ้านนอกครับลุง
เหลือลุงพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
เราต้องอยู่รอใช่ไหม
ไหน
ลุงพันธุ์มากับโจ้
เวลาป้าคำใสจะหัวเราะป้าคำใสจะหัวเราะ
มากับลุงพันธุ์
อย่างนี้
จะได้เป็นเพื่อนคุยไปรู้
เพื่อนคุย
เพื่อนคุย
หรือมันนอนหลับ
หรือหลับ
ผมเลยยานเป็นมูหลับ
รถลุงพันธุ์
นะครับ
รถใบยาง
อ๋อรถน้องไปยาง
โอ้ยใบยางจะวิ่งไปถึงอุบลน่ะ ต้องวิ่งกลับมารับแกที่ปั๊มปตท
แล้วลุงพันธุ์ไม่มาเหรอลุงพลมาแล้ว
อ้าวลุงพันธุ์ไม่
บอกก็บอกอยู่ว่าให้โจ้มาด้วย
นี่ครับ
เป็นเพื่อนกันก็ลุงพันธุ์เอารถไปจอด
อีแม่ไม่ผ่านสามข้อแรก
นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นะแม่